สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์ หมุนบ่ได้มันสิตกสูงจังกอนี่สูงจังกอ มาถ่ายอยู่ร้านกาแฟผู้ใหญ่จันทร์พี่น้องคอฟฟี่เดอะไฮตักเห็นบ่เดอะไฮตักคอฟฟี่คอฟฟี่เดอะไฮตักพี่น้อง ร้านกาแฟที่ว่าเห็นวิวงามๆอยู่ติดกับวัดโพธิ์ไซนะนะจอดรถโพวัดโพธิ์ไซแล้วก็ย่างลงมาพุ่นนะป๊า ดหมอกข้าวจานผ่านปั่นเมียงฟ้าเมียงสวรรค์อีหออีเมฆค่อยเอ้ยงามคักงามเนี่ยโพดโผบักโมบักแตงบักบักโตน <laughs> พูดนะมอกนี่มันนะมอกนี่นะมอกอีหลีมอกอีหลีเนี่ยพี่น้องบ่แม่นผู้ใดซุ่มไห้ดินะอย่าเข้าใจว่าเพิ่นจุดอ้อยดิมอกอีหลีนี่นะ ขนาด7 โมงกว่าแล้วนะแดดออกแล้วหมอกยังบ่จานเหมือนบ่จางเฮีย แล้วบัดนี้ในดงหมอกเป็นรีสอร์ทดีเซตเบิดก่อนนั่นนะว่าแต่หมอกจางนี่เห็นรีสอร์ทเบิดนี่นะโอ้ยงามเก่งป่านเมียงฟ้าเมียงสวรรค์ผู้ได้มาพักนี่ เสมือนเราเป็นเทพบุตรเทพดา <laughs> เพราะเรามาอยู่เมียงฟ้าเมียงสวรรค์ไงพี่น้องดูสิเนี่ยโอ้ยดอกกุหลาบนะ มาจิบกาแฟพี่น้องเอ๋ย <laughs> จิบไม่ได้เข้าสากเฉยๆมันเป็นของเบาไหไต <laughs> สุดยอดบ่
สุดยอด
ฟานคือเจ้าพ่อเชียงไฮ้บ่รูปนี้นะ
โอ้ย คือก็
คือหยัง
คือเอ็มเมืองเลย
<laughs> เจ้าคือค่อยเอาค่อยไปเทียบกับคนดังแบบเลย <laughs> มุมนี้ดอกกุหลาบก็งามพี่น้อง
เออ
นี่นะบรรยากาศดีเก่งก่อนนี่นะมาแต่ยา อันนี้ไปไล่มันสิโก้ยบับลงพุ่นนะไว้เพราะว่ามันเป็น ลันเป็นลันเป็นลันเป็นลันไปดินะ
เออ
รีสอร์ทรีเซตก็อยู่นำไล่เข้าเป็นลันเป็นลันเป็นลันไปเนาะนี่นะ
รีสอร์ทรีเซ็ตนะเนาะ อืม
งามเก่งอย่างวะโอ้ย กูได้อยู่เมียงเลยบ่เคยมานี่โอ้ยอย่าว่าเฮาเว้ยให้มาทางอื่นทางอื่นเข้ามาแต่ครบๆมานี่คนจังหวัดเลยบ่มาเนี่ยยักอายคนนี้มันนี่ก็เชิญพี่เชิญน้องจังหวัดอื่นมานำเด้อมาให้ตักสุมเจ้าสิบ่ฮิตวังพี่น้องบรรยากาศดีสุดยอดจ้ะแล้วก็อย่าลืมเวลานให้เดอะคอฟฟี่ไฮตากเด้อ
อืม อืม เออ เดอะคอฟฟี่ไฮตาก
เดอะคอฟฟี่ไฮตากครับผม
ของท่านผู้ใหญ่จันทร์
ของท่านผู้ใหญ่จันทร์
ครับผม
พระเอกเรื่องวงเวียนชีวิต
อันนั้นบุญจันทร์
เสียงอีสานคุณนะได้รับเกียรติอย่างสูง
เออ
กับเจ้าของร้านกาแฟ
ก็ลืมเบิ่งก่อนนะก่อนเห็นเขาบอกอยู่นี่
เดอะไฮตักเนี่ยเอาไปด้วย
มาคู่กัน
ให้เดอะไฮตักคอ
ครับครับเออคอฟฟี่ไฮตาก
มาสิได้ครับ
เดอะคอฟฟี่ไฮตักเดอะคอฟฟี่ไฮตักผู้ใหญ่จันทร์ครับโอ้ต่ำจอกนะครับเท่าเก
โอ้บ่
เฮีย
เอาเถอะถ่ายแล้วมาถ่ายน้ำกัน
แม่นเท่าแก่ดอก
เสียครับ
เออ
โอ้ย
อันไหนมาสิเฮา
สมมตินี้เป็นเสียจันทร์แล้วพี่น้องรีสอร์ทแล้วนะเป็นผู้รีเริ่มก่อนรีเริ่มกันเฮ็ดไฮตักแลนเด่นแดน
เจ้าเห็นมันก่อนสิ นั่งสิ
เออ
มหัศจรรย์นะ
มันนะ
ดังย้อนเราก็ได้นะ
เจ้าลง
โอ้ย
ว้า
อย่ายอไปหลายครับบ่แม่นไล่คนไล่คนซอยกันเออครับ
ไล่ผู้ไล่คน เราหนึ่งในผู้รีเริ่มครับผม
เออ เออเออ
วันนี้ข้าเจ้าก็สร้างรีสอร์ทกันเต
อืม็
มบัดเนี่ยโอ้ยคนบ้านไฮตักรวยย้อนเรานี่นะแต่ว่าที่สุดแล้วเรารวยกว่าหมู่
เออเออ
โอ้ยเว้าไปครับเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านหายังเขาจะมาผู้ใหญ่บ้านหายังเหมือนรูปโลเฮลจังนะ
รวยว่าไดเนาะ
พอผู้ใหญ่จันทร์เนาะครับเนาะ
โอกาสน่ะนะใหญ่ โตเนาะ อ๋อ คุณโอเคอยู่ครับเนาะ
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่จันทร์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ